สวัสดีครับผม ตอนนี้นะครับอยู่ในช่องแฟนผมอยากไปครับผม หลายคนอาจจะแปลกใจว่าทำไมผมถึงมาเปิดคลิปคนเดียวนะครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ เป็น อี พี ที่พิเศษนะครับ เพราะว่าวันนี้นะครับวันที่ สิบสอง มิถุนายนนะครับ เป็นวันครบรอบหนึ่งปีของผมกับแฟนครับผม ซึ่งผมนะครับ จะเซอร์ไพรส์แฟนโดยการที่จะ พาไปแอ่ว และบอกบอกสถานที่ว่าจะพาไปที่ไหนนะครับ โดยที่ผมนะครับโกหกแฟนเอาไว้ว่า จะพาไปตั้งแคมป์ครับผม แต่ความจริงนะครับ ผมนะครับ ได้ แอบจองครับโฮมสเตย์ไว้หนึ่งที่แล้วครับผม ซึ่งเดี๋ยวคืนผมได้จุแฟนให้เตรียมอุปกรณ์ในการ ที่เราจะไปตั้งแคมป์กันแล้วนะครับผมเตรียม โต๊ะปิกนิกเก้าอี้เต็นท์อะไรอย่างนะครับ อุปกรณ์ทำอาหารนะครับ แฟนผมก็สงสัยไม่ให้นะครับ ว่าจะพาไปที่ไหนถามผมนะครับ ตลอดเลยทั้งคืนเลย ผมก็เก็บหลุดไปเป็นเตี้ยเป็นเตี้ยนะครับ เพราะว่า ปกติครับการตั้งแคมป์ของผมเขาจะเตรียมอุปกรณ์ไปเยอะมากครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็เอาของมาไว้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะเปิดคลิป อี พี นี้ก่อนนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับ ว่าผมจะพาแฟนผมไปที่ไหนครับผม เก็บคอเสร็จยัง
เสร็จละ
<laughs>
แล้วเตือนนี่ไง
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
แฟนผมอยากไป
ครับผม สำหรับ อี พี นี้นะครับเราจะไปที่ไหนกัน
ไม่รู้
<laughs> เราจะไปกางเต็นท์กันสักที่หนึ่งนะครับ แต่ก็ยังคิดไม่ได้ที่เดี๋ยวจะไปไล่เซาะนะครับแถวตังเหนือของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ไล่เซาะไปตั้งแต่แม่ริมแม่แตง
อืม
ไปถึงพดเชียงดาวนะครับ ว่าจะมีที่กางเต็นท์ที่ไหนที่ไปที่หน้าไปห้องนี้เนาะครับ
อือฮึ
ขออนุญาตถอดแมส <laughs> แล้วก็ช่วงนี้นะครับไอทางจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ได้ เขาห้องแหว่งก็ผ่อนคลายมาตรการต่างๆนะครับ ก็เลยให้เปิดแบบ คาเฟ่ ไอ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารอะไรอย่างนะครับ แต่เรานะครับก็ต้องใส่แมสล้างมือล้างเจลแอลกอฮอล์ตลอดนะครับผม เราจะถอดเฉพาะว่าอยู่ด้วยกันสองคนหรือว่าตอนนั่งกินข้าวทานอาหารเท่านั้นนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกัน
ที่ไหนก็ไม่รู้สักที่หนึ่ง
<laughs> เจอกันครับ
มันจะมีที่กางเต็นท์ตรงไหนบ้างเนี่ย ดอยนี่เนี่ย เก้ากิโล
น่าจะเป็นปลายดอยกันเดินขึ้นปลายดอย
แล้วก็บอกคือแต่งตัวสวยๆ ถามว่าเอารองเท้าบูทมาไหม บอกว่าไม่ต้อง อ่างนี่เหรอ ไม่ใช่เก้ากิโลโอ๊ย จะพาไปไหน เนี่ยแล้วก็มีกระป่าโขง ตอนนี้เราอยู่ไหน อยู่ในป่า อยู่ในเขา อยู่บนดอย พาไปไหนครับ สัมภาษณ์หน่อยครับ
ถ้าไปกางเต็นท์
ใกล้ถึงยัง
<laughs>
เฮ้ย ทีไรไม่เลี้ยวขวา บ้านแม่ตะมาน เนี่ย นี่แน่เลย แม่ตะมาน
ต่อไปอีกสี่กิโลเมตร
อะไรนะโอ้ยตื่นเต้นมาไหวแล้วเว้ย ม่อนแสนลี้เหรอ บ้านปลายฟ้าโฮมสเตย์มันไปบ้าน บ้านอันนี้ไม่ได้ เพราะเราจะไปกางเต็นท์
ถ้ากางเต็นท์ฝนตกแผนสองก็คือ นอนในรถ
ได้ ได้หมด เลี้ยวไหนวะ โอ๊ย <laughs> ม่อนแสนลี้เจอเขาไปทางนี้ วาด้าไปทางนู้นไปวาวาด้าเหรอ ไม่ใช่ มันจะไปกางเต็นท์ไม่ใช่เหรอเธอ เออ
สามร้อยเมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
เฮ้ย พาไปไหนอะ
แล้วเราก็จะมานอนกันที่
ที่
เจอเขาโฮมสเตย์ครับผม
เต้นหนีอ่ะ
yes
แล้วไหนบอกจะมากางเต็นท์ไง
อันนั้นคือหลอกครับผมโกหกโกหกในการแบบเก็บคว้าเก็บไปอยากมาเพื่อที่จะฮึดจุจนได้ว่าจะเพิ่งมากางเต็นท์ครับ ถึงขั้นลงทุนกลับไปเอาเต็นท์เอาทุกสิ่งทุกอย่างมาเลย
แต่แก
แต่
<laughs> โอ้ยแต่จริงอะ
ใช่แล้ว
เธอ เธอโกหกฉัน ฉันเต้นไหนเนี่ย จริงอะแม่จริงอะ
ไป
เธอโกหกฉัน
<laughs>
เธอบอกฉันว่าเธอจะมาตั้งเต็นท์
และเราก็มานอนกันที่เจอเขาโฮมสเตย์ครับผม นี่นะครับ ก็ สาเหตุที่มาที่นี่นะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวัน
ครบรอบ
พิเศษครับเป็นวันครบรอบ ผมก็เลยวางแผนเซอร์ไพรส์ แฟนผมต้องทำงานตัวแล้วก็ต้องเตรียมตรวจสอบอ่านหนังสือตัวครับ แล้วก็บ่นว่าแค่เอวแค่พักผ่อนเนี่ยครับก็เลยปามาพักผ่อนเติมพลังแล้วก็ค่อยกลับไปอ่านหนังสือใหม่ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บครัวแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ห้องพักเลยนะครับไปไปเช็คอินก่อนนะครับ
เจอเขาหนึ่งนะคะสองท่าน
ครับผม ครับ
คุณลูกค้าเช่าเตาไว้จะรับกี่โมงดีคะ จะเริ่มเสิร์ฟตั้งแต่ห้าโมงจนถึงหนึ่งทุ่มค่ะ
หกโมงก็ได้ครับ
วันนี้ครัวปิดสองทุ่มนะคะ เมนูอาหารอยู่ในกระโจมโทรสั่งได้เลยนะคะ แล้วก็ประมาณทุ่มกว่าจะเข้าไปเก็บบิลค่าอาหารทั้งหมดนะคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็วันพรุ่งอาหารเช้าจะมีตั้งแต่เจ็ดโมงถึงสี่โมงเช้ามาทานตรงนี้นะคะ จะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เช็คเอาท์ก่อนสิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ ห้องคุณลูกค้าจะมีค่ามัดจำกุญแจห้องหนึ่งร้อยบาทค่ะ
ครับ ไปเราไปที่ห้องกันครับผม อันนี้จองได้ที่เจอเขาหนึ่งครับผม ครับผมครับ ทะเดมทะเดมทะเดม ก็บอกแล้วเตรียมชุดเลย
น่ารักก็จะบอกจะมากางเต็นท์นะเพราะว่ามีชุดมา
<laughs>
น่ารักจังเลย
มีครับ มีอ่างด้วยนะครับ เจอเขาหนึ่ง ดีใจก่อน
ใหญ่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs> เปิดเต็นท์พอครับ
ไม่น่ารัก มีเสือให้ด้วย
ความรู้สึกเป็นไงพ่องโดนจุว่ามา กางเต็นท์ ถือขั้นขึ้นเลยนะเอ๊ะ ถ้าบอกว่าจะไปกางเต็นท์แต่ไปเตรียมครัวเต็นท์มาแฟนผมขี้สงสัยครับ มันต้องตะงีดสักหน่อยละผมก็เลยพยายามเก็บเต็นท์โต๊ะเก้าอี้ครัวอุปกรณ์ทุกอย่าง
แต่ก็ไปก็มาเอ๊ะหรือว่ามันจะปาไปแม่กำปองวะไอ้เนาะเพราะว่าวันนั้นแชร์ แชร์เองก็ที่พักแม่กำปองแบบที่เอลแอลประมาณนี้แหละ แล้วก็ส่งคลิปที่เขาไปแอลตัวอะไร
อ่า
เออคือได้เอ๊ะอาจจะพาไปแม่กำปองก็ได้นะ
อืม
แต่ก็คืออ๋อว่าจะพาไปกางเต็นท์ แต่ก็มีให้หน่อย กางเต็นท์แล้วทำไมต้องเตรียมชุดสวยๆไปว่าไม่เข้าใจก็บอกว่าจะพาไปถ่ายร้านกาแฟ อืมไปได้ไป แต่คืนนี้บอกว่า กระเทียมควรทำไมมันดูชิลจังแล้วปกตินี่เวลาไปเอวต้องวางแผนใช่ไหม
แม่นปกติผม
วางแผนแบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะทุกอย่างไปกางเต็นท์ทุกครั้งนี่คือกับข้าวอะทุกคาบทุกมื้อจะเรียกว่าจะกินกินเนี่ยกับข้าวครัวของเครื่องใช้ทุกอย่างต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะวาง
จะเป็นคนแบบ แม่นครับ
แต่อันนี้นี่คือ อันนั้นกับบ่เก็บอันนี้กับบ่เอาไปก็เอ้า น้ำยังเอาไปไปตั้งเต็นท์น้ำบ่มีไปตั้งเต็นท์จัดได้
โอเคครับเดี๋ยวสักกำเราก็จะ พักผ่อนเก็บครัวนะครับเสร็จแล้วก็จะ อ๋อข้าวแรงผมเจ้าไอ้เต่าหมูกระทะนะครับไอ้ร้อยห้าสิบแล้วก็ไปซื้อครัวมาเองครับถ้าเป็นโฮมสเตย์เปิ้นเตรียมฮื้อก็มีนะครับชุดสี่ร้อยห้าสิบครับผมกินได้ประมาณสองคนเปิ้นบอก
ถูกต้อง ถูกต้อง
ส่วนอาหารตามสั่งอย่างก็มีนะครับเออลืมบอกราคาสำหรับราคานะครับที่เป็นกระโจมแบบนี้แล้วก็มีอ่างนะครับถ้าเป็นวันปกตินี่คืนปันเจ็ดครับแต่ถ้าเป็นวันศุกร์วันเสาร์จะเป็นคืน สองพัน นะครับผมแต่ฟรีอาหารเช้าครับผมโอเคครับขอพักผ่อนกันนะครับ เตรียมเลยเตรียมเลย ตีฟองให้ ถ่ายรูปเลย อยากเหนื่อยบอกอยากพักผ่อนจะได้นั่งอ่านหนังสือชิวๆอ่ะ <laughs> เอาละครับเอามากินข้าวแลงกันสำหรับ มันก็อาหารยีนนะครับผมก็สามารถ สั่งได้เลยนะครับ นี่ครับ มีเมนูหลากหลายนะครับ เอากินอย่าง
กินหมูกระทะหมูกระทะบนดอย
วันนี้เรากินหมูกระทะกันนะครับ สวัสดีตอนเช้าครับผม พาไปดูบรรยากาศ ตอนเช้ากันนะครับ ตอนเช้าอากาศก็เย็นนะครับผม แต่ถ้าฝนตกกับหน้าหนาวนี่น่าจะมีหมอกนะครับ วันนี้ที่ผมมานี่ฝนได้ตกครับ หมอกก็เลยไม่ค่อยมีครับ แต่บรรยากาศก็ดีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวไปกินข้าวเช้ากันนะครับผม
อาหารเช้าตักทานได้เลยนะคะ
ครับผม นี่
ต้ม
ข้าวต้ม อ่านะครับ ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับ ที่แฟนผมอยากไป
Travel is no plan
<laughs> วางแผนไว้แล้วดอก
ก็เหมือน
<laughs> สำหรับทริปนี้นะครับ มีความรู้สึกอย่างไรพ้อง
happy มากเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าเป็นที่ที่อยากมา แต่ในใจคือว่าจะได้ไปกางเต็นท์ก็เลยเตรียมชุดอย่างมามาได้เยอะ
ขนาดไปเยอะนะครับ โอเคครับ บรรยากาศก็ดีเนาะครับ สมราคาอยู่เนาะ
อืม
ครับผม ก่อนจบคลิปนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด
กด subscribe
ช่อง
แฟนผมอยากไปด้วย
ไว้ทริปหน้าจะไปที่ไหนแหมนี้ รอติดตามเลยนะครับผม สำหรับทริปนี้ บ๊ายบาย